สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกรในช่วงนี้ ตั้งแต่ในเดือนสิงหาคมนี้นั้นดวงชะตาของท่าน จะมีความเปลี่ยนแปลงและจะอยู่ในจุดยืนที่ดีจะทำอะไร ในช่วงนี้จะเป็นผลสำเร็จในด้านของการงานการเงินในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างยิ่ง การทำงานนั้นที่เราเคยทำอยู่ประจำและก็จะมีงานเสริมเข้ามาอีกในช่วงนี้จะทำให้ตัวของเรานั้นต้องเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้เพราะว่าการงานจะมีการเพิ่มขึ้นมาและจะมีงานที่เร่งด่วน ให้เราต้องทำอีกต่างหากในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราทำงานในด้านส่วนรวมหรือเราไปทำงาน เกี่ยวกับทางบริษัทหรือว่าทำงานกันในส่วนรวมมากๆอาจจะต้องระวังอาจจะมีการ คอยจับผิดเราอยู่เสมอในช่วงนี้อาจจะทำให้ตัวเราทำงานที่ทำนั้นอาจจะไม่มีสมาธิในงานที่เราทำอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่เขาจ้องจับผิดเรานั้น เราก็จะต้องใช้สมาธิอย่างดีเราจะเจอคนอิจฉาอีกมากมายในเรื่องของการทำงานบางสิ่งบางอย่างนั้นเขาอาจ จะไม่อยากให้เราได้ดีกับเขาเพราะฉะนั้นเขาจึงคอยอิจฉาตาร้อนตัวเราบางทีบางครั้งนั้นเราทำอะไรเขาก็มาจ้องคอยจับผิดเราอยู่เสมอในเรื่องนี้ชาวราศีมังกร ก็ต้องใช้ความพินิจพิจารณาดูและอย่าใจร้อนจะเป็นการดีในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินการงานและครอบครัวของท่าน ในช่วงนี้ในเรื่องสิ่งที่ไม่ดีนั้นก็จะหมดไปสิ่งที่ดีๆก็จะเกิดขึ้น ในช่วงนี้ ก็ถือว่าการทำมาหากินในเรื่องของการเงินช่วงนี้ก็แลดูจะมีเงินพิเศษ ที่เราเคยติดต่อเขาไว้หรือเราเคยทำร่วมกับใครเขาไว้ก็จะมีการเข้ามาหาตัวเราดวงการเงินนั้นก็จะยัง โคจรอยู่ในตัวเราจะทำให้ในเรื่องของการเงินนั้น ในช่วงนี้ดีเราจะคิดทำอะไรก็จะมีความสดใสและจะมีโอกาสที่ดี เราก็อย่าปล่อยให้โอกาสที่ดีนี้หลุดจากมือเราไปเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะอยู่ในราศีมังกรในด้านของความรักอีกเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าท่านยังเป็นหนุ่มเป็นสาวถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดก็จะอยู่เป็นโสดกันไปยาวนานในช่วงของเดือนสิงหาคมไปจนถึงเดือนกันยายนนั้นก็จะมีคนเข้ามาคอยดูแลหรืออาจจะมีคนมาแอบรักเราก็เป็นไปได้อาจจะมา ตีสนิทบางทีบางครั้งนั้นก็อยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนหรือว่าอาจจะมาเป็น พี่น้องกับเราตีสนิทเข้ามาบางทีบางครั้งเราก็ยังไม่อยากจะมีคู่เพราะฉะนั้นก็ให้ท่านมองดูให้ดีเสียก่อนในเรื่องนี้บางทีบางครั้งนั้นเขาก็อาจจะมาจีบเราก็เป็นไปได้แต่สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านอาจจะ อยู่ดีมีสุขแล้วก็จะทำอะไรก็มีความสำเร็จคู่ครองของท่านก็ให้ความสนับสนุนในเรื่องของการงานการเงินอีกอย่างหนึ่งก็ช่วยกันดูแล มิฉะนั้นอาจจะทำให้ตัวเรานั้นต้องคิดมากอีกต่างหากแต่ ท่านก็ยังดียังมีคนรักคอยช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูคอยให้ความคิดเห็นท่านอีกต่างหากในเรื่องของความรักในช่วงนี้บางทีบางท่านนั้นคนรักของเราก็อาจจะใจดีอาจจะซื้อของฝงของฝันมาให้เราอีกก็เป็นไปได้ในช่วงนี้บางทีบางท่านนั้นเขาอาจจะพาตัวเราไปเที่ยวหรือว่าไป สัญจรอย่างอื่นอีกก็ได้ในเรื่องของสุขภาพอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ชาวราศีมังกรก็ให้ท่านระมัดระวังอาจจะมีการเป็นไข้หวัดหรือว่าปวดหัวตัวร้อนเกิดขึ้นได้เพราะว่าในเรื่องของการทำงาน บางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะทำงานโดยที่เรียกว่าตากแดดตากฝน จึงทำให้ท่านนั้นได้มีการล้มหมอนนอนเสื่อหรือว่าปวดหัวปวด หลังปวดไหล่เป็นไปได้ในช่วงนี้ชาวราศี มังกรถ้าหากว่าท่านจะมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงนี้ก็ให้ท่าน ยึดถือไว้ว่าโชคลาภนั้นก็ดีมีอยู่ในช่วงนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลของชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้านหรือจากเคหสถาน อาคารบ้านช่องเราก็ต้องมีสีที่เป็นมงคลติดตัวเราไว้สำหรับสีที่เป็นมงคลของชาวราศีมังกร ในช่วงนี้ก็คือสีขาวและสีชมพูสีฟ้า จะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และวันที่ดีที่เป็นมงคลท่านจะจัดงานพิธีต่างๆในช่วงของเดือนกันยายนนี้หรือว่าเดือนสิงหาคม อันนี้ก็ถือว่าวันที่ดีก็มีอยู่ในวัน จันทร์และก็วันอาทิตย์และก็วัน อังคารจะเป็นวันที่ดีเป็นวันที่ประกอบพิธีการมงคลได้ท่านจะทำงาน งานแต่งงานปลูกบ้านหรือว่าตั้งศาลพระภูมิออกรถ ในช่วงนี้ก็ถือว่าทำได้จะเป็นงานที่เรียกว่าเป็นวันมงคลที่ดีสำหรับท่านที่อยู่ในราศีมังกร ในช่วงนี้ชาวราศีมังกร ในเรื่องของการทำงาน ท่านก็จะทำงานได้ดีในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้งานของท่านนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่านอย่างมากมาย มีทั้งงานจำเป็นและงานที่ท่านจะต้องเร่งทำในช่วงของเดือนนี้บางท่านนั้นอาจจะต้อง ออกไปทำงานต่างจังหวัดก็มีบางทีบางครั้ง เพื่อนที่อยู่ที่อื่นก็มาชักชวนให้ท่านไปทำงานร่วมกับเขาก็มีก็ถือว่าในช่วงนี้การทำงานของท่านนั้น บางท่านนั้นก็ต้องล่อนเล่ออกจากนอกจาก เคหสถานไปทำงานบางทีก็เช้าไปเย็นกลับก็มีในช่วงนี้บางท่านนั้นอาจจะไปเรียนต่อหรือว่าอาจจะไปสอบติดตัวสำรอง และในช่วงนี้เขาอาจจะเรียกเป็นตัวจริงก็เป็นไปได้ท่านอาจจะมีโอกาสที่จะได้ทำงานอีกแต่หากบางทีบางท่านนั้น ที่ทำงานอยู่แล้วหรือว่าทำงานส่วนตัว ก็อาจจะมีการโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งกันได้บางท่านนั้นอาจทำงานเกี่ยวกับรับราชการอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งอีกก็ได้ในช่วงนี้บางทีบางท่านนั้น ทำงานเกี่ยวกับราชการจะมีบริวารและลูกน้อง อีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องการงานนั้นท่านอยู่ในจุดดียืนที่ดีของชาวราศีมังกร ในช่วงนี้งานบางสิ่งบางอย่างนั้น จะทำให้ท่านมีชื่อเสียงได้อีกต่างหากในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขาย ก็ถือว่าจะเป็นโชคดีอีกเช่นเดียวกันท่านก็จะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่เข้ามาอุดหนุนกันอีกมากมายท่านที่อยู่ในราศี มังกรในช่วงนี้ในด้านของความรักนั่นก็อยู่ในช่วงที่ดีท่านจะต้องดูแลกันหรือว่าท่านจะมีความสุขที่ดีในช่วงนี้ บางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีคนแอบมาเป็นเพื่อนหรือว่ามาตีสนิทอีกก็ได้แต่ยังไม่จริงใจด้วย กันทั้งสองแต่ก็พอถึงเดือนกันยายนนั้นท่านอาจจะ มีความเปลี่ยนจากเพื่อนมาเป็นคนรักก็เป็นไปได้ ดวงชะตาราศีของท่านนั้นจะนำพาให้ท่านนั้นเจอกันในงานต่างๆหรือตามประเพณีต่างๆ การที่เรียกว่าท่านเจอรักอาจจะเป็นรักแท้ก็เป็นไปได้ เป็นคู่ครองกันต่อไปอาจจะมีการอยู่ร่วมกันจนมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง ก็เป็นไปได้ในช่วงของปลายเดือนกันยายนนี้ ในช่วงนี้ก็อีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวัง ในด้านของการผิดใจกันอาจจะมีการพูดจาที่เรียกว่าไม่เข้าใจกันก็มีในช่วงนี้ให้ท่านที่แต่งงานแล้วหรือว่าอยู่กินกันแล้วให้ท่านหูหนักๆใครพูดใครจาอะไรก็อย่าไปเชื่อเขาบางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีมือที่สามเข้ามายุแยงให้เรานั้นต้องมีการแตกแยกกันก็เป็นไปได้สำหรับคนที่ใกล้ตัวอีกเช่นเดียวกัน ให้ท่านคอยระวังให้ดีในเรื่องของ การพูดการจาหรือว่าการใช้อุปนิสัยใจคอในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราอารมณ์ร้อนก็อาจจะเกิดเรื่องเกิดราวกันได้ในช่วงนี้เราจะพูดอะไรจะทำอะไรก็ทำในสิ่งที่ดีๆสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในราศีมังกรในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภนั้นช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเพราะดวงชะตาของท่านนั้นยังอยู่ในจุดที่ยังไม่ค่อยดีถ้าหากว่าคุณจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ จะยังไม่ค่อยดีเท่าไรจนพ้นเดือนสิงหาคมไปแล้วในช่วงนี้อาจจะดีชาวราศีมังกรในช่วงนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้าน หรือว่าจะไปเหนือไปใต้ท่านควรจะใช้สีที่เป็นมงคลสำหรับตัวท่านติดตัวออกไปถ้าหากว่าท่านจะไปติดต่อในเรื่องการงานการเงินให้ท่านมีสีติดเสื้อผ้าไปนั่นก็คือสีเหลือง สีชมพูและสีขาว จะเป็นสีที่ท่านจะมีโชคมีลาภ สำหรับโชคลาภที่ท่านจะไปเสี่ยงนั้น จะให้ดีก็คือวันเสาร์วันพุธวันจันทร์ และวันอังคารถ้าหากว่าท่านจะตัดผมหรือตัดเล็บ ควรจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ ท่านจะมีโชคมีลาภจะมีเสน่ห์ ท่านจะ ทำอะไรก็ให้ท่านทำในช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสที่ดีเพราะฉะนั้นเราเชื่อโบราณไว้บ้างก็จะเป็นการดีการทำนายดูดวงนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลหรือว่าการเชื่อของแต่ละบุคคลท่านฟังกันแล้วถ้าหากว่าดีก็กดติดตามถ้าหากว่ายังไม่ดีก็ให้ท่านเลื่อนผ่านไปก่อนเพราะฉะนั้น การทำนายดูดวงนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยกับท่านผู้ฟังเพราะเราทำนายโดยส่วนรวมเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลเพราะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ท่านฟังแล้วก็จงโปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนครับสวัสดี